สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่าค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอุดมลักษณ์สายสมบัติและคุณนภาพรตอพลค่ะ
ค่ะติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชมรายการป้องปากอยากเล่านะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามเลยนะคะถ้าอยู่ที่บ้านสะดวกที่จะติดตามผ่านทางทีวีก็กดไปที่หมายเลข11นะคะหรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์คุณผู้ชมก็เข้ามาที่เพจ Facebook ของทีวีอีสานโดยพิมพ์คำว่า NBT UBON นะคะหรือว่าไม่มีเวลาในช่วงนี้นะคะก็สามารถที่จะติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของ NBT 11 อุบลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลายประเด็นค่ะโดยเฉพาะในช่วงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะภาพใหญ่ของประเทศของเราก็นะคะท่านก็เดินทางไปที่ออสเตรเลียด้วยนะคะไปประชุมนัดพิเศษด้วยและตอนนี้ก็เดินทางไปที่เยอรมนีที่ฝรั่งเศสด้วยเพื่อที่จะไปประชุมหารือแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์เรื่องของการที่จะผลักดันให้ประเทศไทยนะคะมีการพัฒนาในหลายๆเรื่องด้วยนะคะและนอกจากนั้นค่ะวันนี้ก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะในยุคนี้เป็นยุคที่ไม่ใช้เงินสดแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่กุ้ง เวลาจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยตอนนี้เรามีแต่สแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในมือถือกันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้สำคัญมันใช้จ่ายง่ายแล้วบางทีอาจจะโดนมิจฉาชีพนะคะมาหลอกหรือว่ามาดูดเงินจากโทรศัพท์เราไปได้ง่ายเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มีเขาเรียกว่าเป็นเคสที่ไม่ลับที่จะเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามแล้วก็ให้ห่างจากพวกที่เป็นกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้กันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของสงกรานต์นะคะปีนี้ก็งานสงกรานต์จัดใหญ่มากนะคะและที่สำคัญมีเพลงของสงกรานต์ด้วยเป็น4ภาษาในเวอร์ชั่นนี้อ่ะยังไงก็ติดตามแล้วกันนะคะเดี๋ยวข่าวแรกพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของกลลวงหลายๆอย่างแบบนี้มาหลากหลายรูปแบบจริงๆนะคะล่าสุดตอนนี้ทางรัฐบาลไทยเขาก็ได้ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนนะคะบอกว่าอย่าไปหลงเชื่อเพจ
ใช่แล้วค่ะ
Facebook นะคะที่ชื่อว่าฟังให้ดีนะคะจัดการคดีอาญาอาชญากรรมทางออนไลน์นะคะนี่คือชื่อเพจนะคะเขาบอกว่าย้ำว่าเพจนี้เป็นเพจปลอมนะคะอย่าให้ข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็อย่าหลงกลมิจฉาชีพด้วยนะคะโดยทางนายคารมพลพรกลางนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ตามที่นะคะมีผู้เผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์ แล้วก็มีการอ้างถึงนะคะกระทรวงมหาดไทยว่ามีการเปิดเพจ Facebook ที่ชื่อว่าจัดการคดีอาชญากรรมทางออนไลน์นะคะนี่คือชื่อเพจนะคะทุกคนคะขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะโดยสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยเองก็ได้มีการชี้แจงว่าเพจ
ค่ะ
Facebook จัดการคดีอาชญากรรมทางออนไลน์ดังกล่าวไม่ใช่เพจของกระทรวงมหาดไทยแต่อย่างใดนะคะอันนี้คือไม่ใช่ไม่ได้จัดตั้งมาโดยกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งทางนายคารมยังบอกอีกนะคะบอกว่าช่องทางการติดต่อร้องเรียนร้องทุกข์ออนไลน์นะคะของศูนย์ดำรงธรรมของทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนั้นมีอยู่แล้ว76 จังหวัดค่ะคุณผู้ชมคะ76 จังหวัดนะคะมาดูกันหน่อยว่าเพจ Facebook หรือว่าเพจไหนที่มันปลอดภัยคะ
ค่ะก็จะมีศูนย์ดำรงธรรม 76 จังหวัดนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะจะมีของศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยจะสามารถติดต่อออนไลน์ได้ 3 ช่องทางนะคะได้แก่ทางแอปพลิเคชันศูนย์ดำรงธรรม 1567 ดำรงธรรมแอปนะคะแล้วก็ แหล่งที่ 2 ค่ะจากเว็บไซต์นะคะอยู่ที่ www.ดำรงธรรม.moi.go.th ค่ะแล้วในส่วนของช่องทางที่ 3 ค่ะจะเป็นทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ อยู่ที่ moi1567@hotmail.com นะคะในส่วนของศูนย์ดำรงธรรม 76 จังหวัดนะคะก็สามารถติดต่อออนไลน์ได้ที่ช่องทางแอปพลิเคชันศูนย์ดำรงธรรม 1567 แล้วก็ www.ดำรงธรรม.moi.go.th ต่อด้วยชื่อ 76 จังหวัดที่จะติดต่อนะคะสมมติว่าจะติดต่อที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ใส่ดำรงธรรม.moi.go.th อุบลราชธานีนะคะก็ขอฝากพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะคะว่าอย่าหลงเชื่อแล้วก็ขอความร่วมมืออย่างยิ่งเลยว่าไม่ส่งไม่แชร์ข้อมูลดังกล่าวนะคะต่อไปยังช่องทางการสื่อสารในโลกออนไลน์นะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานปลัดกระทรวงไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะปลัดกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าสามารถติดตามได้ข้อมูลได้ที่ www.smoi.moi.go.th หรือว่าโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-222-1141 ค่ะ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นเพจปลอมนะคะสำหรับใครที่อาจจะเห็นแล้วก็โอ้ดูแล้วมันน่าเชื่อถือจริงๆนะเพราะว่าดูชื่อเพจแล้วก็โอ้น่าสนใจและที่สำคัญก็คือเขาอ้างถึงกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะซึ่งก็เป็นก่ระทรวงที่เราก็ได้มีการติดตามเรื่องของ
ค่ะ ใช
ภัยออนไลน์ต่างๆผ่านทางเพจนี้อยู่แล้วนะคะทีนี้ก็คือมันเป็นเพจปลอมนะคะทุกคนคะไม่ถูกแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีที่มีการเดินสายเลยนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าเดินสายคล้ายๆกับเป็นเซลแมนเลยนะคะเดินทางไปหลายประเทศเลยเพื่อที่จะไป
อ่า
นะคะ เรื่องของส่งเสริมกระตุ้นการท่องเที่ยว แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ยังไม่คุยเรื่องนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวพา
เรายังไปต่อเรื่องของภัยออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ายุคนี้โทรศัพท์มือถือเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าเวลาเราจะใช้จ่ายอะไรนะคะแอปธนาคารหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
mobile banking ในโทรศัพท์ค่ะเราก็จะสามารถใช้จ่ายได้ง่ายๆไม่ต้องพกเงินสดเลยค่ะแล้วก็แต่ว่าความที่รวดเร็วนี้นะคะก็มีผลตามมาค่ะก็มิจฉาชีพอาจจะทำให้มีการมาหลอกลวงแล้วก็ดูดเงินเราจนหายหมดบัญชีได้ง่ายเช่นกันค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ mobile banking ให้ปลอดภัยตามขั้นตอนดังนี้นะคะก็คือหลีกเลี่ยงค่ะการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่รู้แหล่งที่มานะคะหรือว่าดูน่าสงสัย ถ้าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ให้ดาวน์โหลดจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะจาก Apple Store Play Store แล้วก็ Google Play เท่านั้นค่ะแล้วก็ให้มีการตั้งค่ารหัสผ่านให้ยากต่อการคาดเดาแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านอยู่สม่ำเสมอนะคะสำหรับรหัสผ่านการเข้าใช้งานโทรศัพท์และก็ธนาคารนะคะแล้วก็ก่อนคลิกลิงก์ต่างๆค่ะต้องเช็คให้แน่ใจนะคุณผู้ชมต้องเช็คให้แน่ใจว่าส่งมาจากธนาคารจริงหรือเปล่าแล้วก็ไม่ควรคลิกลิงก์ที่ไม่ทราบที่มาหรือว่าที่น่าสงสัยนั่นเองนะคะแล้วก็ให้เปิดการแจ้งเตือนและก็ตรวจเช็ค SMS หรือว่าอีเมลที่ได้รับจากธนาคารอยู่เสมอเพราะว่าส่วนมากแล้วธนาคารจะส่งอีเมลมาบ่อยกว่า SMS นะคะเพราะว่า
ค่ะ
SMS บางทีอาจจะไม่น่าเชื่อถือได้นะคะแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงในการเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะให้ใช้ Mobile Banking จาก ข้อมูลมือถือในโทรศัพท์นะคะเพื่อที่ป้องกันข้อมูลการใช้งานของเรารั่วไหลค่ะอ่านข้อมูลให้ละเอียดดูให้ถี่ถ้วนแล้วคุณผู้ชมต้องมีสติแล้วก็ให้รอบคอบทุกครั้งที่เราทำธุรกรรมออนไลน์เพื่อที่จะลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นเพราะว่าบางทีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะทำให้ใครหลายคนสูญเงินในโทรศัพท์นะคะไปมูลค่าอาจจะหลายบาทกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ให้พยายามหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมการเงินที่น่าสงสัยหรือว่าที่สำคัญใครที่มีบัตรเครดิตนะคะมีข้อมูลบัตรเครดิตก็ไม่ผูกข้อมูลกับทางร้านค้าออนไลน์นะคะนี่ก็จะเป็นวิธีการใช้ mobile banking ให้ปลอดภัยนั่นเองนะคะ
ค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เราจะไปสแกนอะไรเนี่ยนะคะ ทุกคนคะ คือเวลาที่จะโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันไปผ่าน QR code แป๊บเดียวมันก็ดูดแล้วอะนะคะ ก็คือต้องระมัดระวังแล้วก็
ใช่ค่ะ
QR code ที่ว่านั้นเราต้องดูแหล่งที่มาแล้วก็ความน่าเชื่อถือด้วย และที่สำคัญก็คือใช้จ่ายเงินสดก็ดีเหมือนกันนะ
โอเคค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการใช้ mobile banking ให้ปลอดภัยนะคะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้จะพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของนะคะประเพณีมหาสงกรานต์กันหน่อยนะคะที่ประเทศไทยปีนี้จัดยิ่งใหญ่มากโดยเฉพาะแต่ละจังหวัดเขาก็เตรียมที่จะจัดงานกันด้วยและที่สำคัญปีนี้นะคะมีเพลงสงกรานต์เป็น4ภาษาด้วยนะคะจะเป็นยังไงติดตามในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ค่ะ
การได้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุถือเป็นมงคลชีวิตนำพาวาสนารุ่งเรืองบารมีแผ่ไพศาลดั่งใจปรารถนา เนื่องในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รัฐบาลไทยร่วมกับรัฐบาลอินเดียอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกฝ่ายขวาและพระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกฝ่ายซ้ายจากสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยและเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าสักการะได้ใน 4 จังหวัด 4 ภูมิภาคทั่วไทยซึ่งจัดพิธีอัญเชิญอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 และเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะบูชาถึงวันที่ 3 มีนาคม ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงสำหรับในภูมิภาคโดยที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพิธีอัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวณวัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 9 มีนาคมและจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะในระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 มีนาคมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาจึงขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะซึ่งเป็นครั้งแรกที่ประชาชนชาวไทยจะได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุอย่างใกล้ชิด เสริมสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว
ฟังก่อนท่านทั้งหลายพี่น้องไทยถิ่นสยาม
ความจงรักภักดีของสถาบันหลักของชาติ เป็นคุณลักษณะของบุคคลที่แสดงออกถึงการเป็นพลเมืองที่ดี ต้องดำรงไว้ซึ่งความรักชาติ ความเชื่อมั่น ความศรัทธาในหลักธรรมของศาสนา และเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เราในฐานะพลเมืองไทย ต้องเคารพและปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ เพื่อความสงบสุข และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
ธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวร สดใส
ติดตามรายการป้องปากอยากเล่ากันต่อนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เรื่องของมหาสงกรานต์ปีนี้ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงจะวางแผนนะคะ ในการที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา แล้วก็เดินทางที่จะไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ และที่สำคัญปีนี้ทางรัฐบาลเขาก็ทุ่มงบในการที่จะจัดงานมหาสงกรานต์กันด้วย แล้วก็แต่ละจังหวัดก็มีการเตรียมการจัดงานทั้งเดือนเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนตั้งแต่วันที่ 1 เลยไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนเลยนะคะ ในส่วนของประเทศไทยนะคะ ภาพใหญ่ในตอนนี้ก็คือว่าในโอกาสที่ประเพณีสงกรานต์ไทยได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนนะคะ เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ จากองค์การยูเนสโกนะคะในปี 2567 รัฐบาลโดยความร่วมมือนะคะกับทุกภาคส่วนก็เตรียมจัดงานนะคะ มหาสงกรานต์ World Water Festival นะคะประเพณีสงกรานต์ไทยหมุดหมายนักท่องเที่ยวทั่วโลกในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ โดยจัดกิจกรรมทั้งในส่วนกลางนะคะที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ส่วนภูมิภาค ในขณะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้คัดเลือกเพลงรำวงนะคะ สงกรานต์มาเป็นส่วนหนึ่งของการนำเทศกาลสงกรานต์ของไทยสู่เวทีโลกนะคะ แล้วก็นำเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่นั่นก็คือเพลงสงกรานต์นะคะ ฉบับภาษาต่างประเทศจำนวน 4 ภาษานะคะ 4 ภาษาเลยนะคะ 4 ภาษาที่ว่านี้ก็คือจะมีภาษาเยอรมัน ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะคะ เนื้อเพลงก็ใช้คำง่ายๆนะคะ ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเข้าใจ แล้วก็แนวคิดของประเพณีสงกรานต์ก็จะนำเสนอนะคะ สถานทูตนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ รวมทั้งสายการบินของประเทศไทย เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วก็สนับสนุนเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ แล้วก็ยกระดับแล้วก็พัฒนาความรู้ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ให้สร้างมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็คือสงกรานต์นี้หลายๆคนนะ ก็เริ่มที่จะหาไปหาซื้อนะคะ เสื้อลายดอกนะคะแล้วก็ชุดไทยแต่งไทยไปเที่ยวสงกรานต์ก็จะแบบว่าฟินไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวยๆ งามๆ นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการแต่งตั้งนางสาวแอนโทเนียโพซิลนะคะ หรือว่าคุณแอนโทเนียนี่แหละค่ะ รองนางงามจักรวาลอันดับ1ปี 2023 เป็นนางมโหธรเทวี ก็คือเป็นนางสงกรานต์ประจำปี 2567 เพื่อที่จะได้ร่วมถ่ายทอดคุณค่าสาระและแสดงอัตลักษณ์ของประเพณีสงกรานต์ไทยไปด้วยนั่นเองนะคะ ใครหลายๆคนก็คงจะวางแผนไปเที่ยวสงกรานต์กันแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวก็ใกล้เข้ามาแล้วค่ะกับประเพณีสงกรานต์ไทยปี 2567 ในเดือนหน้านี้นั่นเองนะคะ
ค่ะก็ไปหาซื้อเสื้อลายดอกไว้นะคะวันนี้เราก็มีหลายดอกเหมือนกันนะคะทุกคนคะวันนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะเข้าสู่เขาเรียกว่าเป็นปีใหม่แบบไทยๆนะคะสงกรานต์เขาก็จะมีประเพณีกิจกรรมต่างๆมากมายถ้าหากว่าเป็นในแถบภาคอีสานบ้านเราเขาก็จะมีประเพณีก่อเจดีย์ทรายด้วยนะคะแล้วก็จะมีการไปสรงน้ำพระนะคะที่วัดด้วยแล้วก็วัดต่างๆก็จะนำพระพุทธรูปที่อาจจะเป็นพระเก่าแก่ที่วัดแล้วก็จะเอามาให้กับพุทธศาสนิกชนได้ไปสรงน้ำกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สรงน้ำสักการะนั่นเองนะคะ ทีนี้ช่วงนี้อากาศเมืองไทยไม่ใช่ร้อนนะคะพี่กุ้งแต่ร้อนมากค่ะ
ค่ะ
ร้อนมากจริงๆคุณผู้ชมคะในช่วงกลางวันคือบางวันไม่อยากออกไปทานข้าวสั่งไรเดอร์เข้ามาแทนเพราะว่ามันร้อนมากจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้มักจะมีโรคหนึ่งนะคะที่มากับหน้าร้อนค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือโรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดนะคะ ก็เป็นปัญหาสุขภาพที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่อากาศร้อนจัดๆอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ ปัจจุบันนะคะภาวะโลกร้อนค่ะเป็นปัญหาที่ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญเพราะว่านับวันเลยนะคะอุณหภูมิโลกเนี่ยยิ่งจะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสำหรับประเทศไทยเราเองสภาพอากาศก็ร้อนจัดขึ้นทุกปีค่ะทำให้ประชาชนมีความเสี่ยงในการเจ็บป่วยหลายโรคเช่นโรคในระบบทางเดินอาหารที่เกิดจากการรับประทานอาหารและก็น้ำที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนเข้าไปซึ่งก็เกิดบ่อยที่สุดนะคะแต่ว่าโรคที่มีการพูดถึงกันน้อยแล้วก็คนเป็นบ่อยในช่วงหน้าร้อนอย่างที่บอกไปก็คือโรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดนั่นเองค่ะโรคฮีทสโตรกนะคะเป็นโรคที่เกิดจากการที่ร่างกายได้รับความร้อนมากเกินไปจนทำให้ความร้อนในร่างกายสูงกว่า 40 องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเซลล์ทั่วร่างกายถือเป็นภาวะวิกฤตที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวได้ในส่วนของอาการที่พบเบื้องต้นในโรคนี้นะคะก็จะมีอาการเมื่อยล้าอ่อนเพลียเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนวิตกกังวลสับสนปวดศีรษะความดันต่ำหน้ามืดแล้วก็จะไวต่อสิ่งเร้าได้ง่ายค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีผลต่อระบบไหลเวียนเลือดนะคะซึ่งอาจมีการเพิ่มเติมได้อีกนะคะเช่นภาวะขาดเหงื่อเพ้อชักหรือว่าไม่รู้สึกตัวไตล้มเหลวมีการตายของเซลล์ตับโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ
บางคนอาจจะมีอาการหายใจเร็วมีอาการบวมบริเวณปอดจากการคั่งของของเหลวหัวใจเต้นผิดจังหวะการสลายกล้ามเนื้อลายแล้วก็ช็อกแล้วก็เกิดการสะสมของไฟบรินนะคะจนไปอุดตันหลอดเลือดขนาดเล็กทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยล้มเหลวค่ะหากปล่อยทิ้งไว้นะคะหรือว่ามีอาการที่ไม่สามารถระบายความร้อนออกได้มากกว่า2ชั่วโมงอาจจะส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อหัวใจสมองและก็ไตรวมไปถึงกล้ามเนื้ออาจจะส่งผลให้เสียชีวิตได้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะ อันตรายถึงชีวิตด้วยนะคะ โดยเฉพาะอากาศร้อนๆแบบนี้ แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวนี้ต้องระมัดระวังเลยนะคะ โดยสาเหตุของโรค heat stroke นะคะ สามารถแบ่งตามสาเหตุของการเกิดโรคได้หลักๆอยู่มีอยู่ 2 ประเภทนะคะ นั่นก็คือ classical heat stroke นะคะ เกิดจากความร้อนในสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่ มีมากจนเกินไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็เกิดในช่วงที่มีอากาศร้อน พบบ่อยในผู้ที่มีอายุมาก แล้วก็โรคเรื้อรังนะคะ มักเกี่ยวข้องกับความผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลาง อาการที่สำคัญก็คืออุณหภูมิของร่างกายสูง แล้วก็ไม่มีเหงื่อนะคะ ให้สังเกตให้ดีนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ อุณหภูมิร่างกายแบบสูงมากเลย แต่เหงื่อไม่ออกนะคะ ต้องสังเกตให้ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดจากการออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไป ก็มักจะเกิดในหน้าร้อนโดยเฉพาะนะคะ กลุ่มผู้ใช้แรงงานแล้วก็นักกรีฑานะคะ อาการก็คล้ายๆกับ classical นะคะ แต่ก็จะต่างกันกับประเภทที่จะมีเหงื่อออกนะคะ นอกจากนี้ก็ยังพบการ สลายเซลล์กล้ามเนื้อลาย โดยจะมีการแทรกซ้อนนั่นก็คือระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงนะคะ ระดับ ฟอสฟอรัสในเลือดสูง ระดับแคลเซียมในเลือดต่ำนะคะ มันจะตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็พบไมโอโกลบินในปัสสาวะด้วยนะคะ ใครเสี่ยงโรค heat stroke บ้างนะคะ สังเกตกันดูให้ดีนะคะ แล้วก็บุคคลที่มีความเสี่ยงว่าจะเกิดโรค heat stroke นะคะ หรือว่าโรคลมแดดภาษาบ้านเรานี่แหละนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือ ทหารที่เข้ารับการฝึกนะคะ โดยปราศจากการเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมในการที่จะเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนนั่นเอง เพราะว่าทหารเขาก็จะไปฝึกอยู่กลางแจ้ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีความเสี่ยง แล้วก็นักกีฬาสมัครเล่นนะคะ ผู้ที่ทำงานในสภาพอากาศที่ร้อนชื้น มีใครบ้างนะคะ ก็อย่างเช่น ช่างก่อสร้าง ช่างซ่อมหลังคา ชาวนา ชาวไร่ แล้วก็ตำรวจจราจรที่จะอยู่กับกลางแจ้ง แล้วก็ทำงานในแบบ outdoor แบบนี้นะคะแล้วก็ผู้สูงอายุเด็กเล็กนะคะ
ค่ะ
คนอดนอนนี่ก็ใช่นะคะ แล้วก็คนดื่มเหล้าจัด เพราะว่าแอลกอฮอล์จะกระตุ้นหัวใจให้สูบฉีดเลือดเร็ว แล้วก็แรงขึ้นจนช็อกได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากจนเกินไป ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง สัญญาณของโรค heat stroke เป็นยังไงกันบ้าง เอามาดูสัญญาณกันหน่อยนะคะ
ค่ะสำหรับสัญญาณสำคัญของโรค heat stroke นะคะคือจะไม่มีเหงื่อออกค่ะตัวจะร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆเราจะรู้สึกกระหายน้ำมากวิงเวียนปวดศีรษะมึนงงคลื่นไส้หายใจเร็วอาเจียนนะคะซึ่งก็ต่างจากการเพลียจากแดดทั่วๆไปนะคะที่จะพบว่ามีเหงื่อออกด้วยแต่ว่าโรค heat stroke นี้คือจะไม่มีเหงื่อออกนะคะหากคุณผู้ชมนะคะเกิดอาการดังกล่าวจะต้องหยุดพักทันทีไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งอยู่นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของวิธีปฐมพยาบาลผู้ป่วย heat stroke กันหน่อยค่ะ หากเราพบเจอผู้เป็นโรคลมแดดนะคะ หรือว่าผู้ป่วย heat stroke ค่ะ สามารถช่วยเหลือเบื้องต้นได้โดยการนำผู้ที่มีอาการป่วยเข้าที่ร่มให้นอนราบค่ะ แล้วก็ยกเท้าสูงทั้งสองข้างเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ไปเลี้ยงสมองมากขึ้น แล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกเพื่อระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งประคบไปตามซอกตัวคอรักแร้เชิงกรานและก็ศีรษะให้รวมกับการใช้พัดลมเพื่อเป่าระบายความร้อนไปด้วยค่ะแล้วก็หากว่าคนนั้นนะคะยังไม่หมดสติก็ให้ดื่มน้ำเปล่ามากๆแล้วก็ให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะในส่วนของวิธีการป้องกันโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกนะคะหากเรารู้ค่ะว่าจะต้องไปทำงานท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนก็ควรที่จะเตรียมตัวโดยการออกกำลังกายกลางแจ้งอย่างสม่ำเสมอก็คือการวอร์มร่างกายไปก่อนนะคะนั่นเองนะคะก็คือออกกำลังกายอย่างน้อยก่อนที่จะไปทำงานอย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งหรือว่าครั้งละอย่างน้อย30นาทีเพื่อให้ร่างกายของเราชินกับสภาพอากาศ
ค่ะ
ที่ร้อนนั่นเองนะคะแล้วก็ให้ดื่มน้ำ 1-2 แก้วก่อนออกจากบ้านในวันที่มีอากาศร้อนจัดๆแล้วก็ว่าหากว่าต้องอยู่ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนหรือว่าออกกำลังกายกลางสภาพอากาศร้อนก็ควรดื่มให้น้ำให้ได้ชั่วโมงละ1ลิตรค่ะแม้ว่าเราจะรู้สึกไม่กระหายน้ำแต่ก็ควรดื่มนั่นเองนะคะแล้วก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีอ่อนๆไม่หนาแล้วก็น้ำหนักเบามันจะสามารถระบายความร้อนได้ดีค่ะก่อนออกจากบ้านควรใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF 15 ขึ้นไปแล้วก็ที่สำคัญนะคะสวมแว่นกันแดดค่ะสวมหมวกแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดในวันที่อากาศร้อนจัดๆไม่อยู่ในรถที่ตากแดดด้วยนะคะพี่กุ้งเพราะว่าอุณหภูมิข้างในรถที่ตากแดดอยู่เนี่ยจะสูงขึ้นมากเลยค่ะแล้วก็ให้อยู่ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทนั่นเองนะคะเพื่อที่จะได้หายใจได้สะดวกแล้วก็อากาศถ่ายเททำให้เราอาจจะรู้สึกสดชื่นมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้เผื่อว่าหากอยู่กลางแจ้งกลางแดดแบบนี้แล้วทีนี้ก็อาจจะมีอาการแบบว่า เขาเรียกว่ามีอาการภูมิแพ้เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็ยังไม่แนะนำให้ทานยานะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอาจจะมีน้ำมูกไหลแบบนี้หรือว่าเป็นภูมิแพ้ก็ควรที่จะดื่มน้ำก่อนนะคะน้ำนี่คือสำคัญที่สุดเลยนะคะก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ร้อนทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะก็ระมัดระวังกันไว้เพื่อถ้าหากว่าใครมีโรคประจำตัวก็ควรที่จะพกเรื่องของน้ำไปด้วยนะคะก็จะช่วยได้ในเบื้องต้นนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ กลุ่มของเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการก็ควรที่จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มเปราะบางที่อาจจะ
ค่ะ
รับแสงแดดมากเกินไปอาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งเร้าได้เร็วกว่านั่นเองนะคะ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการป้องปากอยากเล่านะคะสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานจาก NBT TV อีสานทุกๆคนต้องลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จบก่อน5
การได้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุถือเป็นมงคลชีวิตนำพา